ายคนไปไปจับจ้องที่ ทะเบียนรถของลุงตู่นะครับที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันนั้น เป็นเลขทะเบียนรถของลุงตู่นะครับเป็นสองหนึ่งสี่ที่จะ เอาไปเป็นตัวนำโชค เลขแปดเนี่ยเป็นเลขเด่น ซึ่งไป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอัปเดตเรื่องหวยในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า กันบ้างครับอีกไม่กี่วัน หวยก็จะออกแล้วนะครับในงวดวันที่หนึ่งเนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้วันหวยออกแล้วหลายคนก็ยังไม่มีตัวเลข แต่เชื่อว่า เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา เดี๋ยวไปเจาะลึกตรงนี้ นะครับวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเป็นวันเลือกตั้ง ผู้ว่ากทมและสก ผู้ว่าคนที่สิบเจ็ด นะครับเป็นผู้ว่าคนที่สิบเจ็ดนะครับหลายคนอ๋อ วันที่ยี่สิบสองนี่เลขที่สองเลขที่สองสองนี่ก็ดังแล้วนะอันนี้จะไม่พูดแล้ว หนึ่งเจ็ดนี่ก็ดังแล้ว ใช่ไหมครับ แต่ไปดูนะครับหลายคนไปจับจ้องทะเบียนรถ ของใครครับ ทะเบียนรถของลุงตู่ นายก นายกตู่นี่แหละครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยครับ ลุงตู่ก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ผู้ว่ากทม โดย ขี่รถเบนซ์ส่วนตัวนะครับ รุ่น เอส หกศูนย์ศูนย์ ไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เขต ที่สิบสาม เขตเลือกตั้งที่สิบสามนะครับของเอ่อในเขตพญาไทหน่วยเลือกตั้งที่สิบสามขออภัยฮะหน่วยเลือกตั้งที่สิบสามเขตพญาไท พอไปถึงเนี่ยหลายคนก็โอ้โห เลขสวยจัง <laughs> พอจะรู้ไหมครับว่าเลขอะไร อ่า หมายเลขทะเบียนรถหลายคนไปไปจับจ้องที่ ทะเบียนรถของลุงตู่นะครับที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันนั้น ทะเบียนรถก็จะเป็น หนึ่งแปด แปดหนึ่งครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แถวพญาไทเกลี้ยงครับไม่เหลือครับ <laughs> ไม่เหลือครับหนึ่งแปดแปดถึงเป็นเลขทะเบียนรถของลุงตู่นะครับทีนี้ไปดูผู้ว่ากทม คนที่สิบเจ็ดนะครับของกรุงเทพนี่นะ ผู้ว่าก็คือสัชชาตินะครับสิทธิพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยเก้า อายุเนี่ย ห้าสิบหก ปีครับเป็นผู้สมัครหมายเลขแปด นี่หมายเลขแปดหกแปดไปตรงกับทะเบียนรถและเลขเด่นเลขดังเลยล่ะตอนนี้เลขแปดเนี่ยมาแรงนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นผู้ว่านะครับเป็นผู้ว่ากทมกรุงเทพคนที่ลำดับที่สิบเจ็ดนะครับคะแนนเลือกตั้งไปดูคะแนนเลือกตั้งกันบ้างคะแนนเลือกตั้งนะครับอย่างไม่เป็นทางการตอนนี้ประกาศผลไปแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งล้าน สามแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า ครับ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า หลายคนก็ไปตีเลขท้ายสามตัวเนี่ยฮะ มันเป็นนิสัยของคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> เอาสองหนึ่งห้าเป็นเลขเด่นซะงั้นเอาเก็บทุกเม็ดนะครับคนไทยแม่ความเชื่อในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนโปรดใช้วิจวิจารณญาณในการรับชมด้วย เลขต่อไปเลขตัวสุดท้าย เหลือตัวสุดท้ายคืออะไรฮะคือนโยบายของผู้ว่าราชการผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยฮะ อืมมีทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ ข้อด้วยกัน สองร้อยสิบสี่ ข้อเนี่ยก็เป็นสองหนึ่งสี่ที่จะ เอาไปเป็นตัวนำโชค ไปซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้เกลี้ยงแผงเหมือนกันนะ โดยสรุปนะครับผมจะสรุปได้ดังนี้นะครับ เลขแปดเนี่ยเป็นเลขเด่น ซึ่งไปตรงกับหมายเลขทะเบียนรถของ ลุงตู่ เป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งหน่วยที่สิบสามเลือกตั้งเนี่ยไม่ไม่นับนะครับไม่นับอืมหกศูนย์ศูนย์ศูนย์หกเนี่ยก็ไม่นับนะครับ <laughs> เอาเป็นว่า นะครับเด่นแปดงวดนี้ในวันที่ยี่สิบสองเฉพาะนะฮะเฉพาะวันเลือกตั้งเนี่ยโอ้ยแปดเนี่ยมาแรงมากนะครับเดี๋ยวจะสรุปว่ามีตัวไหนบ้างมีแปดเป็นเลขเด่นนะครับเอาเลขทะเบียนรถของ ลุงตู่ นายกรัฐมนตรีนี่นะฮะ หนึ่งแปดแปดหนึ่งเอาไปตัดเล่นกัน นะชอบไม่ชอบไม่รู้นะครับ ทีนี้ก็คือเลขของผู้ว่านะเลขของผู้ว่ากทมบ้างก็จะมีแปดเด่นแล้วแหละนะครับหมายเลขแปดผู้สมัครนะครับแล้วก็มีหนึ่งเจ็ดเป็นตัวเลขคนที่สิบเจ็ด ผู้ว่าคนที่สิบเจ็ด ห้าหกเป็นอายุนะครับสองหนึ่งห้าเนี่ย เป็น เลข จำนวน คะแนนเลขท้ายจำนวนคะแนนนะครับ สองหนึ่งห้า ส่วนสองหนึ่งสี่ เป็นนโยบายของผู้ว่า กทมครับ เป็นไงบ้างครับทุกเม็ด <laughs> ทุกเม็ดจำได้ไหมครับก็คงจะ ไม่รู้นะครับอันนี้มาพูดถึงมาอัปเดตให้เป็นแนวทางว่าเอ๊ะสังคมโซเชียล เขากำลังกระพือตัวไหนบ้างในวันที่ ในวันที่เลือกตั้งแล้วจับประเด็นแล้วเอามาเป็นตัวเลขนำโชคเอาไปซื้อลอตเตอรี่กัน ก็ประมาณนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งแปดแปดหนึ่งเป็นทะเบียนรถของลุงตู่ของนายกนะครับคุณชัชชาตินะครับก็คือเด่นแปดนะครับแล้วก็มีหนึ่งเจ็ด ห้าหก สองหนึ่งห้า สองหนึ่งสี่เป็นเลขนำโชคในงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ เอาทุกว่า ทุกเม็ดมาพูดคุยกัน ตัวเลขเป็นแนวทางนะครับไม่รู้ลุ้นวันที่ หนึ่งมิถุนายนนี้ ว่าจะมีใน มีไหมในกลุ่มนี้ตัวเลขจะมาหรือไม่อย่างไรนะครับรอลุ้นวันที่หนึ่งมิถุนายนขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน สนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ